สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอนำเอาบทความกรองสถานการณ์ของหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานำเสนอครับ เบื้องหลังกกต.แจกใบแดงแรกช้า ต้องพ่วงคดีอาญาให้สิ้นกระแสความ ในที่สุดคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.โดยการนำของนายอิทธิพรบุญประคอง ประธานกกต.ได้ประเดิมใบแดงแรกนับตั้งแต่กกต.ปล่อยผีประกาศรับรองสสไปก่อนแล้วสอยทีหลัง หวยมาออกที่พรรคประชาธิปัตย์ ซึ่งคนที่โดนคือเกตการดาอินช่วย ผู้สมัครสสกรุงเทพเขตคลองสามวาและผู้ช่วยหาเสียงดวงฤดีพันสมตน ข้อหาแจกเงินซื้อเสียงประชาชนคนละห้าร้อยบาท พร้อมทั้งยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งสิบปีหรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งและดำเนินคดีอาญากับทั้งสองคน โดยพฤติกรรมความผิดจากการไต่สวนของกกต.รับฟังได้ว่า ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หมู่บ้านร่มทิพย์ซอยหทัยราษฎร์ถนนหทัยราษฎร์แขวงบางชันเขตคลองสามวากรุงเทพมหานคร ดวงฤดีซึ่งเป็นประธานหมู่บ้านร่มทิพย์และเป็นผู้ช่วยหาเสียงของเกตการดา ได้ไปพบปะและติดต่อผู้ร้องที่บ้าน เพื่อหารายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง โดยจะให้คนละห้าร้อยบาทเพื่อจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งลงคะแนนให้แก่เกตการดา โดยมีคลิปเสียงและคลิปวิดีโอเป็นหลักฐาน อย่างไรก็ตาม การแจกใบแดงของกกต.เป็นใบแรกนับตั้งแต่กกต.จัดการเลือกตั้งเป็นการทั่วไป เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในช่วงจัดการเลือกตั้ง มีคำร้องที่ขอให้กกต.วินิจฉัยเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งที่ไม่เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เรื่อง และล่าสุด กกต.ได้เปิดเผยถึงการดำเนินการเกี่ยวกับคำร้องสำนวนการวินิจฉัยและการดำเนินคดีในการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไป พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีคำร้องความปรากฏข้อมูลเบาะแส นับถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนทั้งสิ้น สามร้อยหกสิบ เรื่อง ประกอบด้วยคำร้อง สองร้อยแปดสิบ เรื่อง ความปรากฏ สามสิบเก้า เรื่อง และข้อมูลเบาะแส สี่สิบเอ็ด เรื่อง โดยสามารถดำเนินการแล้วเสร็จไปจำนวน สองร้อยแปดสิบ เรื่อง ประกอบด้วยการพิจารณาคำร้อง สองร้อยสามสิบเก้า เรื่อง โดยสั่งไม่รับ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เรื่อง และสั่งยุติเรื่อง แปดสิบเอ็ด เรื่อง ส่วนการวินิจฉัยชี้ขาดจำนวน สี่สิบเอ็ด สำนวน ให้ยกคำร้อง สามสิบเจ็ด สำนวน ให้ดำเนินคดีอาญา สาม สำนวน และให้ยื่นคำร้องต่อศาล หนึ่ง สำนวน ทั้งนี้ยังเหลือเรื่องที่อยู่ระหว่างดำเนินการอีกจำนวน แปดสิบ เรื่อง ซึ่งในระเบียบการสืบสวนไต่สวนของกกต.ได้ระบุระยะเวลาการพิจารณาคำร้องว่าต้องให้เสร็จสิ้นถึงขั้นทำคำวินิจฉัยภายในหนึ่งปี ทำให้ประชาชนและนักการเมืองวิพากษ์วิจารณ์กันต่างๆนานาถึงความล่าช้าและการแจกใบต่างๆที่ไม่สมเหตุสมผล โดยเทพไทยเสนพงศ์ อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ โพสต์เฟซบุ๊กวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของกกต.ว่า คนไทยทั้งประเทศคาดหวังว่า กกต.จะแจกใบเหลืองใบแดงใบส้ม ให้กับผู้สมัครสสที่ซื้อเสียงให้เห็นบ้างไม่มากก็น้อย แต่ในที่สุดกกต.กลับปล่อยผีไม่มีการแจกใบแดงใบส้มใบเหลืองให้กับผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งเป็นสสคนใดเลยแม้แต่คนเดียว โดยอ้างเหตุผลว่า รับรองไปก่อนค่อยสอยทีหลัง ซึ่งขัดกับหลักการของการมีกกต.เพื่อสกัดไม่ให้คนซื้อเสียงเข้าสู่สภาแม้แต่วันเดียว ทำไมกกต.ไม่เรียงลำดับความสำคัญในการแจกใบแดง ทำไมไม่มุ่งไปที่สสที่ได้รับการเลือกตั้งจากการซื้อเสียงก่อน ผู้สมัครสสสอบตกซึ่งไม่ได้เข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในสภาผู้แทนราษฎรเลย ผมอยากให้กกต.เร่งรัดการแจกใบแดงให้กับผู้ได้รับการเลือกตั้งสสก่อน ก่อนแจกใบแดงให้แก่ผู้สมัครสอบตก แหล่งข่าวจากกกต.ได้ออกมาชี้แจงเรื่องนี้ว่า คำร้องในการเลือกตั้งครั้งนี้ส่วนใหญ่คือเรื่องนโยบาย ซึ่งคำร้องทุจริตการเลือกตั้งมีประมาณหนึ่ง โดยกฎหมายใหม่ไม่ว่าจะแจกใบเหลืองส้มแดงหรือดำกับสสหรือผู้สมัครรับเลือกตั้ง จะต้องพ่วงด้วยการดำเนินคดีทางอาญาด้วย ดังนั้นการสอบสวนจึงต้องดำเนินการคล้ายกับเจ้าหน้าที่ตำรวจคือ ทำให้สิ้นกระแสความ ซึ่งแตกต่างกับในสมัยก่อนที่ไม่จำเป็นต้องเล่นคดีอาญาแค่ใช้นิยามที่ว่ามีข้อสงสัยว่าการเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริตและเที่ยงธรรม ดังนั้นจึงไม่แปลกใจว่าด้วยเหตุใด กกต.จึงต้องใช้เวลาสอบสวนที่นานและตีตกคำร้องไปพอสมควร เพราะการสืบสวนต้องสืบให้ละเอียดจนฝ่ายตรงข้ามโต้ไม่ได้ สำหรับความหมายของใบแดงนั้น จะใช้หลังประกาศผลการเลือกตั้งแล้ว ถ้ามีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่ามีผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอันเป็นการทุจริตในการเลือกตั้ง หรือรู้เห็นกับการกระทำของบุคคลอื่น ให้กกต.ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อสั่งให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้น หากกรณีที่ศาลฎีกาพิพากษาว่าบุคคลนั้นกระทำความผิดตามที่ถูกร้อง ศาลฎีกาจะสั่งเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นเป็นเวลาสิบปี และหากการที่ต้องสั่งเช่นนั้นทำให้ต้องมีการเลือกตั้งใหม่ ศาลจะต้องสั่งให้ผู้นั้นต้องรับผิดชอบในค่าใช้จ่าย สำหรับการเลือกตั้งครั้งที่เป็นเหตุให้มีคำสั่งเช่นว่านั้นด้วย ส่วนใบดำ ใช้หลังประกาศผลการเลือกตั้งแล้ว ถ้ากกต.มีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือผู้ใดกระทำการทุจริตเลือกตั้งหรือรู้เห็นกับการกระทำของบุคคลอื่น ให้กกต.ยื่นคำร้องต่อศาลฎีกา เพื่อให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นไม่มีกำหนด เสมือนกับโทษประหารชีวิตทางการเมือง ถ้าผู้สมัครคนไหนได้ใบดำ จะไม่มีสิทธิ์รับเลือกตั้งหรือสมัครรับเลือกตั้งเป็นสส สว สมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น และไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆตลอดไป จึงต้องจับตาลุ้นว่า ในอีกแปดสิบคำร้องและอีกระยะเวลาครึ่งปีที่เหลือ ที่ใบอื่นๆผุดขึ้นมาอีก หรือหลังจากที่ได้เชือดไก่ให้ลิงดูแล้วว่ากกต.นั้นเอาจริง เพียงแค่ต้องใช้เวลาสักพักในการรวบรวมพยานเพื่อเอาผิด ศิลปชัยเดลี่เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้านธุรกิจร้านค้าและทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลีคนไทยชาวพะเยาซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิดและยินดีจะช่วยเหลือดูแลหรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel เซเว่น เอท ไนน์ Realty